ชาวอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
อนุทินขอขมาชาวอยุธยาอ่างทอง ลั่นทั้งอายทั้งเจ็บปวด ชาวบ้านโดนน้ำท่วมยังมารอให้กำลังใจ ย้ำต่อไปจะดูแลจ่ายเงินเยียวยาให้ดีที่สุด
ฝีมือคร่ำนี่ข้าพเจ้าเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินชื่อเลย ปรากฏว่าไปพบ คนแก่มากแล้ว70ที่ในวังหลวง ที่ทำคร่ำ บน ดาบ แล้วแกอายุ70กว่าแล้วแต่ก็พยายามสอนแต่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับข้าพเจ้ามาก ลุงจะบอกว่า พระราชินีนี่แปลกจริง คร่ำเนี่ยเขาทำบน เหล็ก ที่ดาบของดาบเท่านั้นเองนี่พระราชินีจะให้ทำแต่งที่โน่นแต่งที่นี่อะไรต่างๆท่านแปลกจริงๆเราก็เห็นว่าลุงจะแปลกทำไมถึง <laughs> ไม่พยายามรักษาคร่ำ วิชาการคร่ำจะทำเฉพาะที่ดาบอยู่อย่างเงี้ยก็ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งในสุดแกก็ยอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่9ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับ วันนี้เจอกันพุธ 12 พฤศจิกายน 2568 ครับ ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณวรรณสิริสิริวัลครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานสิ่งของแก่กรุงเทพมหานคร เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนในการเดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัต กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัย และนางสรินดาจามรมานเลขานุการส่วนพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ประกอบด้วยผ้าถุงสีดำ 2,000 ผืนผ้าถุงสำหรับเด็ก 40 ผืน ถุงใส่รองเท้า 1,000 ถุง เข็มกลัดริบบิ้นสีดำติดดอกไม้ประดิษฐ์ 200 ชิ้น ซึ่งจัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนำไปใช้สำหรับให้บริการยืมกับประชาชน ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ
ส่วนคุณผู้ชมแสดงความเห็นกันหน่อยนะคะ เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาที่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะตึงเครียดต่อเนื่องนะคะ แล้ววันนี้คุณผู้ชมก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่บ้านหนองยาแก้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดกันนะคะว่ามัน